สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาปลูกผักชีลาวในกระถางนะคะ ปลูกด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ ขั้นแรกต้องมาเตรียมกระถางเตรียมดินก่อนนะคะ กระถางเจ็ดนิ้วค่ะ กระถางเล็กๆ ใช้ใบไม้แห้งรองก้นกระถางก่อน หรือจะใช้ใบไม้สดก็ได้เพื่อเป็นการระบายน้ำและเพื่อป้องกันดินไหลออก เพราะว่ากระถางรูเยอะมากนะคะ ก็ใส่ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งไปในกระถางประมาณหนึ่งในสามของกระถางนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไป ดินปรุงปลูกนะคะ ก็ส่วนผสมก็จะเป็นดินร่วนหนึ่งส่วน กาบมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบหนึ่งส่วนค่ะ ก็มาเพาะเมล็ดกันเลยนะคะ เพาะไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากระถางจะเล็ก เพาะขนาดนี้พอ ขนาดนี้ก็เต็มกระถางแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ดินพีชมอสโรยหน้า เพราะดินพีชมอสนี้จะเป็นดินที่มีสารอาหารมาก ซึ่งแม่มะลิซ้อนทำไว้หลังบ้าน ใช้กิ่งไม้ใบไม้สดใบไม้แห้งมาวางทับถมกันเป็นปีๆ แล้วก็จะเป็นดิน ส่วนมากก็จะเป็นขุยไส้เดือนค่ะ เป็นแหล่งของอาหารไส้เดือน ซึ่งเป็นประโยชน์มากใช้ในการเพาะเมล็ดผักจะเพาะได้ดี เมล็ดผักอัตราการงอกจะสูงนะคะ เป็นดินพีชมอสหลังบ้าน ซึ่งนำใบไม้สดใบไม้แห้งที่สะอาดมาวางทับถมกันเป็นเวลานานๆ แล้วเราก็คุ้ยเอาส่วนด้านล่างของใบไม้สดและใบไม้แห้ง ซึ่งทับถมกันมาเป็นปีๆนะคะ มาใช้ก็มาโรยหน้าบางๆ เป็น เป็นสารอาหารให้ต้นกล้าให้ต้นกล้างอกเร็วขึ้นค่ะ เป็นดินที่ละเอียด แล้วก็รดน้ำ พอรดน้ำเสร็จก็ไปวางไว้ในร่มลำไรนะคะ ผ่านไป สิบสี่ วันค่ะ เรามาดูกัน นี่ค่ะ ผ่านไป สิบสี่ วัน ผักชีลาวก็งอกแล้วนะคะ อัตราการงอกก็สูง ก็จะใส่ปุ๋ยเปลือกไข่บดนะคะ ใช้เปลือกไข่ คือเราตอกไข่ไปกินแล้ว แล้วก็เก็บเปลือกไข่ไปตากแดด แล้วก็บด มาบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็นำมาโรยเพื่อป้องกันมดแมลง ต่างๆมารบกวน แล้วก็เพลี้ยต่างๆ เพราะว่าในเปลือกไข่ มีกำมะถันอ่อนๆ มดแมลงและหอยทากจะกลัวมากจะไม่เข้าใกล้ ผ่านไป สามสิบห้า วันนะคะ ผักชีลาวโตแล้ว ผักชีลาวมีอายุ สี่สิบ วันค่ะ ก็เก็บกินได้ การใส่ปุ๋ยและบำรุงรักษานะคะ ก็จะรดด้วยปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพต่างๆ เท่าที่มี แม่มะลิซ้อนก็รดด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว จุลินทรีย์ หน่อกล้วย แล้วก็น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็น้ำหมักจาก เปลือกกล้วย น้ำหมักจากเปลือกไก่นะคะ ก็รดสามวันต่อครั้ง รดหนึ่งในห้าร้อย รดไม่เยอะ รดบ่อยๆ รดทุกสาม สามวันนะคะ สามสี่ วันรดครั้งหนึ่ง ก็บำรุงด้วยน้ำหมักชีวภาพต่างๆ ปลูกด้วยการไม่ย้ายต้นกล้านะคะ สามสิบห้า วันถึง สี่สิบ วันก็เก็บกินได้แล้วสำหรับผักชีลาวค่ะ เพราะเราก็เก็บกินได้เลย
เป็นการเพาะเมล็ดผักชีลาวโดยไม่ย้ายต้นกล้านะคะ ถ้าย้ายต้นกล้าก็คงจะต้นใหญ่กว่านี้ แต่แม่มะลิซ้อนก็จะเอาแค่นี้ละค่ะ แล้วก็เก็บต้นที่โตกว่าเพื่อนกินก่อนนะคะ แล้วเราก็บำรุงต่อไปด้วยน้ำหมักต่างๆ ก็ต้นที่เล็กกว่าเพื่อนก็จะค่อยๆโตขึ้น แล้วทำให้เราเก็บกิน เราก็จะเก็บกินภายใน สี่สิบ วัน พอหลังจากนี้แล้ว ผักชีก็จะมีดอก มีผล มีลูก ซึ่งเราก็สามารถเก็บไว้ เป็นเมล็ดพันธุ์ได้ แต่แม่มะลิซ้อนไม่เก็บค่ะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ